คณิตศาสตร์จุฬาภรณ์รอบ2ครับ ข้อนี้เขาบอกว่าจะหาผลบวกของจำนวนนับจำนวนนับก็คือ 1 2 3 4 5 นะครับ โดยไม่นับจำนวนที่หารด้วย 5 ลงตัว ข้อนี้หลักการคิดก็คือ เราก็หาผลบวกของจำนวนนับ1ถึง70 ก่อน แล้วมาลบด้วยจำนวนที่หารด้วย 5 ลงตัว มาดูผลบวกของ1ถึง70ก็มี1เนาะจำนวนนับ2 3 4 ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ตัวสุดท้ายคือ 70 ตัวรองลงมา 69 แล้ว 68 แล้ว 67 อย่างนี้เรื่อยๆ จะเห็นว่าถ้ามันจับคู่กัน1ถึง70 มันจับคู่กันได้ 35 คู่ ไอ้ตัวเนี้ย1บวก 70 ได้คือ 71 2บวก 69 ได้ 71 3บวก 68 ได้ 71 ไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ1ถึง70 มันจับคู่กันได้ 35 คู่ เพราะฉะนั้นผลบวกก็คือผลบวก ใครจะใช้สูตรก็ได้นะ แต่อันนี้คิดแบบประถมปลาย ก็เท่ากับ 71 คูณกับ 35 71 คูณกับ 35 เนี่ย มันได้เท่าไหร่เดี๋ยวทวนนิดหนึ่ง71 คูณกับ 35 5 1 5 5 7 35 3 1 3 3 7 21 ได้ 5 ได้ 8 ได้ 4 2,485 เราได้แล้วนะ section แรกคือเราได้ผลบวกของ1ถึง70นะของจำนวนนับ ก็มาดูจำนวนที่หารด้วย 5 ลงตัวเราไม่นับมัน ก็มาดูจำนวนที่หารด้วย 5 ลงตัวคือ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ จะเห็นว่า 5 บวก 70 คือได้ 75 10 บวก 65 ได้ 75 มันจับคู่กันได้กี่คู่ล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ได้ 14 ตัวก็จับคู่กันได้ 7 คู่ แสดงว่าไอ้ที่หารด้วย 5 ลงตัวที่หารด้วย 5 ลงตัวมันคือ 10 75 คูณ 7 7 5 35 ทด 3 7 7 4 9 เป็น 52 525 ผลบวกของจำนวนนับ70ตัวแรกโดยไม่นับจำนวนที่หารด้วย5ลงตัวก็เท่ากับ 2,485 ลบด้วย 525 เหลือ 0 เหลือ 6 เหลือ 9 เท่ากับ 1,960 ครับข้อนี้ตอบเลยครับ ผลบวกของจำนวนนับ ตั้งแต่ 70 ตัวแรกโดยไม่นับ จำนวนที่หารด้วย5ลงตัวคือ 1,960 ตอบครับ